ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงตัวอย่างครับที่พี่น้องนะครับก็ตัดนะครับ ตัดเพื่อจะ ความเข้าใจของพี่น้องก็คือว่าบางคนอาจจะคิดว่าคือตัดหญ้าตัดข้าวจะได้ ข้าวมันจะงาม หรือว่าตัดข้าวนะครับ เพื่อหยัง เพื่อว่าหนีปัญหาเรื่องหญ้าเรื่องวัชพืชนะครับ แต่แปลงที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้ก็บ่น่าจะแก้ปัญหาได้นะครับสำหรับการตัดข้าว เพราะฉะนั้นนะครับ คือหญ้าตอนนี้ก็ส่วนมากพี่น้องทั้งเขตอีสานนะครับ เกษตรอีสานก็จะเฮ็ดข้าวนาหว่านกันนะครับ แต่ตัวจะหนีบ่ได้ก็คือหยังครับ วัชพืชหรือว่าหญ้า อย่างแปลงที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้แหละครับ ก็ถ่ายให้พี่น้องเป็นข้อมูลไว้สำหรับพี่น้องผู้เฮ็ดนา อยากเฮ็ดนาครับ นาหว่านข้าวแห้งนะครับ ก็ตัวนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งทั้งยูทูบนะครับ ข้อมูลทางทีมงานคนเกษตรเงินแสนว่าเฮ็ดนานะครับ ขาพี่น้องเฮ็ดข้าวนาหว่านนะครับ ปัญหาที่พี่น้องจะเจอก็คือหยังล่ะครับ วัชพืชหรือหญ้า อย่างแปลงนี้ก็มีทุกตระกูลล่ะครับ บ่ว่าใบแคบ บ่ว่าใบกว้าง บ่ว่าผักแว่น บ่ว่าสโหนนะครับ บ่ว่ากก ใบแคบใบกว้างนะครับ พี่น้องก็เบิ่งเอาว่า พี่น้องเสียเวลาในการเฮ็ดนา 1 ปี พี่น้องคิดว่าถ้าสภาพนี้มันจะได้ข้าวบ่นะครับ จะได้ข้าวหลายบ่นะครับ ก็อีกเป็นหนึ่งพืชที่พี่น้องเกษตรกรนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรอีสานเฮานะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้นะครับ เพราะว่าเฮ็ดนาปีละเทื่อบ่คือภาคกลาง เพราะฉะนั้นก็ถามว่าคันเจอปัญหานี้นะครับ บ่ว่าช่วงใดก็แล้วแต่ ก่อนหว่านก่อนปลูกหรือปลูกแล้วครับ หว่านแล้วครับ มันมีปัญหาวัชพืช ใส่ปุ๋ยก็ใส่ได้อยู่ดอกครับ แต่ว่ามันก็คงจะบ่ได้ผลนะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้ เพราะฉะนั้นก็สายตรงมาสอบถามได้ครับ ทีมงานคนเกษตรเงินแสนครับ 089 949 7441 ว่าปีหน้าปีในปีต่อไปหรือปีนี้แหละครับ พี่น้องจะแก้ปัญหาจังใดก็สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ หรือว่าพี่น้องเบิ่งแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับ เกษตรอีสานเฮาก็ฝากพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อจะเป็นข้อมูลนะครับกับแปลงอื่นๆที่พี่น้องก็เพิ่งจะหันมาเฮ็ดข้าวนาหว่านแห้งนะครับ ฝากพี่น้องไว้ครับ